สวัสดีครับร้านอาหมิงมิวสิคครับ อันนี้อาจจะเป็นคลิปแรกที่ได้ลงในช่อง YouTube นะครับ เพราะว่าช่องทำมานานแล้วแต่ยังไม่ได้มีเวลาได้อัพเลยโหลดลงเลยครับ วันนี้สินค้าอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตามที่เห็นนี่เลยครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามอัพลงในช่องให้ครับ วันนี้วันที่ 22 เนาะ ถือว่าเป็นคลิปแรกแล้วกันครับสำหรับ ของทางร้านมาดูมีราคาพิเศษให้เยอะเลยครับ ก็ชิ้นแรกจะเป็นปลั๊กนะครับ ตัวนี้จะมีเบรกเกอร์ มีสายมี หลายชิ้นอยู่นะ สายก็ยาวอยู่ครับ ตัวนี้ เอาไปทำเป็นสายเมนได้ครับ600 บาทเอ้ย ไม่ใช่500 บาทครับตัวนี้ ใครด่วนใครได้ก่อนเด้อครับ อันนี้สาย3ม้วน 3ม้วนพิเศษเลยเฉพาะคลิปแรกเลย4ม้วนนี่ ก็ยาวอยู่นะ ครับให้อยู่600 บาทไปเอา ครับ สายตัวนี้ มีอยู่3ม้วน สายปลั๊กสนามด้วยนี่อันหนึ่งแล้วก็สายลำโพง3ม้วนนี้ พิเศษสำหรับคลิปแรกเนาะ เอา600 บาทครับ เอา500 บาทพออ่ะคลิปนี้ครับอันนี้ ตัวนี้จะเป็น สาย4คอนะน่าจะ2 คูณ 2.5 ยาว 20 เมตร ตัวนี้เอา 450 บาทพอครับ ก็ใครสนใจสายตัวไหนเด้อก็ แคปแล้วก็ส่งรูปมาทางไลน์ผมเลยไลน์ก็ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไว้ให้ครับว่าเบอร์อะไรครับ ตัวนี้เป็นสาย เต็นท์ ตัวนี้น่าจะยาวอยู่นะ เพราะว่า เดี๋ยวนะ52 เมตรก็ยาวอยู่ครับก็ทำไฟหลักไฟรายได้ คิดแค่200 บาทพอครับตัวนี้สายนี้ ครับถือว่าเป็นคลิปแรก ตัวนี้ เป็นสายเหมือนสายทั่วไปอะครับ จะเป็นได้ทั้งสายลำโพงแล้วก็ สาย ลำโพงตัวนี้ ยาวอยู่นะครับ3ม้วนนี้ได้อยู่ เดี๋ยวนะ57 21 13ก็เกือบ80 เมตรอ่ะ400 บาทไปเอ้า3ม้วนนี้ครับ ตัวนี้เป็น A9 ตัวนี้2ม้วนนี้ขอ300 บาทไปครับ ก็ใครที่อยากได้สายไหนแคปส่งรูปมาเด้อครับ อันนี้เอาไปทำสายพ่วงหรือสาย power plug ได้ครับตัวนี้2ม้วนนี้200ไปครับ ตัวนี้กองใหญ่หน่อย สายน่าจะเบอร์ใหญ่นะตัวเนี้ย2 x 2.5 26 เมตร ตัวล่างก็ น่าจะเบอร์เท่ากันครับ ยาวอยู่ กล่องนี้400 บาทไปเอา ครับมาดูตรงนี้ อันนี้จะเป็นหลอดปิงปองครับ ความยาวก็ม้วนหนึ่ง น่าจะ50 เมตรน่าจะได้ ครับเยอะอยู่ ก็มีอยู่สองกอง กองละ 1,800 บาทครับ มาดูตัวนี้เป็นบีม 230 นะตัวนี้ก็ใช้งานปกติครับ ใช้งานปกติตามนี้เลยก็ ตัวหนึ่งจะมีหน้าจอ ไม่มีหน้าจอ หน้าจอรู้สึกจะเสียแต่ว่าสามารถลิงก์กันได้ครับสภาพตามนี้เลย สภาพตามนี้เลยก็แสงออกแรงปกติครับ ก็ได้ตัวละ 2,500 บาท ครับตัวละ 2,500 บาท อันนี้มาถึงตัวนี้ ไม้ครับ ตัวนี้ของไรเนาะนี่ CNC ครับลูกไม้มีตัวเดียวเฮ้ย2ตัวแต่ว่าใช้งานได้ตัวเดียว ตัวนี้ราคาพิเศษไป400 บาทอะ400 บาทเด้อ ตัวนี้บอร์ดคิงคอง บอร์ดคิงคองตัว 256A ตัวนี้ใช้งานปกติสไลด์อาจจะมีข้อแคกหน่อยอันนี้ปลอกหาย แต่หมุนได้ปกติไปหาปลอกใส่เอาครับก็ พร้อมแรก 2,500 ไป 2,500 แล้วก็ กล่องบีม ตัวนี้ สภาพดีมีล้อหมุนล็อกล้อได้ก็ ตัวละ 1,200 บาทครับ สภาพตามนี้เลย เดี๋ยวมาพาไปดูพวกตู้สักนิดหนึ่งก็ได้ ตามมาครับ ตู้จะมีหลายชุดมาก เอาเดี๋ยว มันจะยาวไปเอาแค่สั้นๆพอเนาะ โนเนมที่เข้ามาเมื่อวานครับตัวนี้ เป็น ของช่างแม็กสุรินทร์ สภาพสวยครับตามนี้เลยใบละ 1,800 บาท ขนาดก็สูง 64 กว้าง 54 ลึก 80 ครับ แล้วก็จะมีเป็น TA สภาพสวยงานท็อปเลยตัวนี้ครับก็ใบละ 1,800 บาท ครับแล้วก็จะมีเป็นเทอร์โบนี่เทอร์โบ ตัวนี้ สูง 80 ลึก 73 กว้าง 58 ตัวนี้ก็ใบละ 1,500 ที่มีเข้ามาใหม่ นี่ ตู้โหลด ใครที่หาอยู่ตู้โหลดเด้อครับ2x2 ตัวนี้ ขนาดก็สูง 106 ลึก 40 ลึก 40 กว้าง 40 เอ้ยลึก 61 กว้าง 40 ประมาณนี้เลย ตัวนี้ไม่แพงครับใบละ 2,400 บาท อันนี้ก็จะเป็น BV อาจารย์อีท BV อาจารย์อีทเข้ามารู้สึกจะมีอยู่2ใบนะ ใบละ 1,800 ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น BV ของรู้สึกจะเป็นของBV ของอาจารย์น็อตนี่มาดูด้านหลังครับจะเป็นโลโก้ของช่างน็อตเลยครับ ใครหาอยู่เด้อครับ นี่โลโก้ช่างน็อตเลยครับ สภาพสวยครับเป็นงานถือว่าเป็นงานท็อปเลยนะตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตะแกรง ตะแกรงปั๊มแล้วก็มือจับเหล็กขอบเหล็กถือเป็นงานท็อปเลยใบละ 2,000 ครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเทอร์โบ ตัวนี้ไม่แพงครับใบละ 1,600 บาท เทอร์โบเด้อครับ ถัดมาก็จะเป็นเทอร์โบเหมือนกันมี4ใบ ตัวนี้ ได้อยู่ใบละ 1,500 บาทขนาดเดี๋ยวทักมาถามผมอีกทีเด้อขนาดเด้อครับ อย่างเงี้ยเป็นงานสำเร็จครับก็จะใบละ พร้อมดัง 1,750 บาทครับดอกก็จะเป็นดอกของ PA ครับตัวนี้ เทอร์โบ2ใบใครที่หาอยู่ขนาดก็สูง80กว้าง64ลึก80ตัวนี้ใบละ 1,500 <coughs> แผ่นดินไหว สภาพสวยนะนี่ แผ่นดินไหวสภาพสวย ถือว่าเดี๋ยวนะงานมือจับเหล็กครับขอบเหล็ก ตัวนี้สวย ใบละ 1,800 บาท สูง54กว้าง80ลึก80เป็นงานมือจับเหล็กขอบเหล็กครับตะแกรงก็จะเป็นรูหกเหลี่ยม สวยครับ ครับตามนี้เลย ตัวนี้จะเป็นเจบินดูข้างในครับสวย ข้างในเขาเคลือบโฟม ด้านหลังจะมีเพลทให้ครับด้านหลัง ข้างหน้าก็จะเป็นมือ ตะแกรงเจ็ดเหลี่ยมเฮ้ยหกเหลี่ยมแล้วก็ขอบเหล็กครับสภาพตามนี้เลย ตัวนี้ ใบละ 1,500 บาท เสียงกลาง2x1 สวยๆอย่างนี้ ครับใบละ1,000ขอบเหล็ก ครับฮอนสภาพตามนี้เลยครับฮอน ก็ตัวบน ได้อยู่800 3ตัวล่างนี้ก็ตัวละ 2,400 ครับดังทุกตัวครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ เขาเรียก บีพันสภาพตามนี้เลยก็จะเป็น งานตะแกรง ปั๊ม ฟิลเตอร์ครับข้างๆก็จะสวยอยู่ ด้านข้างจะสวยครับ จะมีลายเป็น ตัวนี้รู้สึกจะเป็นของPMS ปามี่หรือเปล่านะครับ งานสวยอยู่ครับ ก็ ใบละ1,600 บาท ตัวบนจะเป็นเสียงกลางของ อาจารย์โชคชาลีครับ ก็จะมีมาอยู่4ใบ ขนาดก่อสูง 63 กว้าง 35 ลึก 45 ก็เป็นงานตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ครับตัวนี้ ก็เป็นชุดแขวนโรงงานทั้งหมด ก็ตัวนี้ให้อยู่ใบละ 5,800 บาทครับ สภาพโดยรวมตู้ เอาเป็นแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ประมาณคลิปหน้า เดี๋ยวจะพาชมดอกลำโพงต่อเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะยาวของมีเยอะอยู่ครับของเข้าเยอะเลยช่วงนี้ครับก็เอาเป็นคลิปนี้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเนาะครับเดี๋ยวค่อยพบกันอีกคลิปหน้าก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับสวัสดีครับอย่าลืมก็แล้วกันใครที่สนใจก็ทักมาในไลน์ผมเลยครับไลน์ก็ 0826735077 เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไว้ให้ครับก็คลิปนี้เอาแค่นี้เนาะครับสวัสดีครับผม